ญค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณสตรีเหล็กที่รักแล้วก็สวัสดีวิทยากรสหพันธรัฐไทยอีสานตอนล่างทุกท่านสวัสดีรวมๆนะคะเพื่อนๆที่หน้าซีบอกทีมงานแอดมินแล้วก็คนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะ
เชิญ
ไอสัตว์นรกตู่รัฐบาลเฮียโจรสัตว์หมาชุดนี้นะคะใกล้จะถึงวาระสุดท้ายของพวกมันแล้วค่ะ วันนี้ข่าวเคอร์ฟิวต่อเพื่อหลอกล่อของรัฐบาลโจร500สัตว์หมาที่ซ้ำเติมประชาชนไม่หยุดหย่อนตอนนี้ควบคู่ไปกับการทำระยำของพรรคพวกและพรรคร่วมรัฐบาลหัวควยซึ่งมีข่าวคอยอวยไอ้ตาเหล่นะคะที่เครียดใกล้คุ้มดีคุ้มร้ายค่ะแต่ไอ้เฮียยุทธตาเหล่นะคะก็พยายามเก็บความรู้สึกเต็มที่สังเกตความคุ้มดีคุ้มร้ายคือ ข่าวแรกนะคะบิ๊กตู่พยายามติดตามเสียงสะท้อนของประชาชนจากโซเชียลยันทำอะไรได้ก็จะทำให้นะคะแต่สักพักค่ะก็มีข่าวว่าบิ๊กตู่ขออย่าเรียกร้องมากนักสั่งจัดหนัก fake news ขู่ใช้กฎหมายพรก.นะซึ่งสะท้อนถึงความคุ้มดีคุ้มร้ายของไอ้หมาบ้า ตาเหล่ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเพราะเงินที่กู้มามันคงจะแบ่งไม่ลงตัวพรรคพวกก็รอส่วนแบ่งพ่อหอยก็คงจะคอจากฮาเร็มถึงเงินที่กู้มาเฮ้ยเอามาให้กูก่อนกูต้องใช้แล้วไอ้เฮียเลดันเสือกสัญญามหาโจรว่าจะเยียวยา 5,000 ประชาชนก็รอนะคะบางก็กินยาตายประชดค่ะไอ้นรกตาเหล่ประยุทธ์ถึงคุมสติไม่อยู่เอาเรื่องเฟกจะเอาเรื่อง fake news ทุยไอ้หน้าหีขนาดเครียดขึ้นหน้านะคะก็ยังมาออกความเห็น เห็นชอบอุ้มการบินไทยนะคะซึ่งเป็นตัวทำลายภาษีประชาชนมาตลอดทศวรรษนะคะอุ้มแล้วอุ้มอีกสายการบินเวหานรกนี้คือสายการบินเพื่อเหี้ยเหมาลำไปเย็ดกันและเอาบรรดาลูกเมียรัฐบาลโจรสัตว์หมา500ไปช้อปปิ้งนะคะพอมันเจ๊งก็เอาภาษีประชาชนไปโปะค่ะไอเย็ดแม่ส่วนลูกน้องนะคะก็ออกมาเล่นทุกตัวค่ะหลอกล่อ ไอ้ศรีธนัญชัยทวีสินวิษณุโยธินสบคสบายควยเพื่อไอ้หอยไอ้ตู่และไอ้ป้อมนะคะก็ชูกาดล่อเป้าอาศัยหน้าตาและเสียงหลอกประชาชนผู้โง่เขลาจะตายมิตายแหล่ลำบากเพราะโดนไอ้หมาหน้าหมาไอ้ยกกาดป้องกันหัวกะลาหลอกเอาจนต้องไปขอข้าวกินประทังชีวิตนะคะชอบแบบนี้กันหรือคะประชาชนท่านยังไม่รู้อีกเหรอว่าโดนไอ้ทวีสินวิษณุโยธินณสบายควยหลอกพวกคุณอยู่ 1 เดือนที่เคอร์ฟิวมาพวกคุณเสี่ยงตายเข้าคิวขอข้าวกินยังดีนะคะที่มีคนแจกแล้วคุณประชาชนคิดว่าใครจะมีแรงมาแจกตลอดไปคะมันมาถึงจุดว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินโดยรัฐบาลโจรสัตว์หมา500ค่ะนะ ช่วงก่อนก็อุบอิบเจ้าสัว20ตัวอย่างไม่โปร่งใสพอถามไปก็เฉยด้านเข้าไว้นะคะไม่กี่วันก็อุ้มการบินไทยไอ้ลูกหมาตาเหลประยุทธ์ทำอะไรแต่ละอย่างนะมีแต่ทำร้ายประชาชนเอาเงินคนจนไปอุ้มคนรวย Thailand Only ค่ะส่วนโครงการขายชาติฟรีๆถูกๆ CPTPP ตอนนี้ก็ทำเป็นเงียบไปก่อนเพราะโดนส้นตีนสะกิดหน้าผากเยอะแยะเลยค่ะมึงเตรียมตัวตายนะถ้ามึงแตะโครงการหัวควยนี้นะไอ้เหี้ยเลหนี้10 ล้านล้านน่ะอีก100 ปีจะใช้หมดไหมแบบว่ามึงตายหาไปหรือลูกมึงตายหาไปก็ยังใช้ไม่หมดเผลอๆลูกอีแฝดก็ยังใช้หนี้ไม่หมดอยู่ดีนะไอ้หน้าหีนะ กูบอกแล้วให้พกเครื่องคิดเลขพกเครื่องคิดเลขไอ้เย็ดแม่แล้วมึงคิดได้ยังไงไอ้เหี้ยประยุทธ์ว่าตอนแรกอ่ะมึงคิดว่าคนเดือดร้อนแค่3 ล้านคนโหไอ้สมองหมาเอ้ยใครเลือกมึงมานี่นรกเห็นเห็นไอ้ไดโนเสาร์ข้าราชการก็เห็นแก่ตัวนะคะตำรวจก็ชั่วช้าสามานในขณะที่เคอร์ฟิวบางตำรวจบางตัวนะคะยังคุมบ่อนให้คนเล่นนะคะไอ้สารวัตรก็โกงเหล้าค่ะมีทั้งคลิปและพยานไอ้สัตว์นรกแปะจากทิพตาบอดก็ยังจะตั้งกรรมการสอบแม่งหน้าหีจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกเหงานะคะก็ตั้งโกงวงเหล้าค่ะไอ้เหี้ยขี้เหล้าขี้ยาเอาเหี้ยมาทำงานชั่วช้าเหมือนกันหมดลูกพี่ยังไงลูกน้องก็ตามก้นเลียตีนกันนะคะไอ้รัฐมนตรีคลังอุตตมนะคะก็มีปัญหาเรื่องเยียวยาล่าช้าตลอดนะคะไอ้สัตว์นรกนี่ก็โดนโควิดแดกกระบาลนะคะคนจนประท้วงข้าวนะประท้วงกินยาตายนะคะรัฐบาลโจรสัตว์หมา500นี่ยังน้อยไปเกิน500แล้วมั้งเนี่ยมึงฮะข้าราชการของรัฐบาลโจรนี้นะหลายๆตัวนะคะใกล้จะเกษียณละยังหาลู่ทางมาแดกต่อนะคะไม่รอใครจะด่าจะแช่งค่ะขอสมัครเป็นพนักงานทั้งรัฐทั้งศาลและกรรมการแก่นแปดต่อนะคะเพื่อเด็กต่อค่ะกฎหมายไทยภายใต้ระบอบเผด็จการทหารไทยรับใช้เจ้าบ้าหีนะแม่งระยำมันเอื้อไอ้พวกที่คิดชั่วๆน่ะหมดวาระตรงนี้ก็ขอไปแดกไปคุมตรงนั้นตรงโน้นต่อนะคะข้าราชการเกษียณพวกนี้แหละน่าจะกระโดดเตะก้านคอนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็น่าตบให้เยี่ยวราดน่องค่ะทำเป็นพูดอ้อล้อนะอยากใช้ความรู้ที่มีเข้ามาแดกยัดหาต่อนะไปเข้าวัดเข้าวาบ้างนรกถามหาพวกมึงแล้วไอ้พวกข้าราชการไดโนเสาร์ รีบกินรีบแดกก่อนตายโดยไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาทำนะคะ ช่วงนี้นะ ไอ้เหลประยุทธ์จะให้พวกขยะกะหรี่แมงดาในสภานะดาหน้าออกมาเล่นเนี่ยอย่างไอ้แรมบ้องก็กลางอีเอก็อยากจะแสดงค่ะเลียไข่ไอ้ป้อมไอ้หมาหัวล้านตือป้วยไก่ประวิตรณหอนาฬิกาเพื่อนนะเป็นไงเหรอคะอีเอไข่ไอ้เหลมันไม่หวานแล้วเหรอฮะแล้วไอ้หมาวรงเดชกิจวิกรมนะคะก็ใช้วาทศิลป์ในการแถ ว่ามีพวกชังชาติไอ้ลูกหมาวรงพวกชังชาติไม่มีหรอกมีแต่พวกขายชาติรัฐบาลโจรสัตว์หมาทุกชุดนี้ทั้งชุดเลยค่ะไอ้หยุยสวหน้าหีอีกคนนะคะไอ้หยุยน่ะแล้วก็อีหมอผีพรทิพย์ที่ซื้อเครื่องจับหัวควยไอ้ประยุทธ์น่ะคราวที่แล้วยังไม่มีคนลืมนะมึงอีส้นตีนอ่ะส่วนจีนเจ้าโลกปีศาจร้ายนะคะที่ใกล้จะโดนทำลายนะคะก็ออกมาปัดว่าไม่ใช่ต้นตอ โรคไวรัสร้ายอู่ฮั่นนะคะ มีอะไรที่ประเทศเสงเคลงนี้ทำแล้วมันออกมายอมรับบ้างฮะตอนแรกก็บอกว่ามาจากค้างคาวตัวนิ่มตัวหนูนะคะแต่ตอนนี้คนติดทั่วโลกทุกทวีปเขาแดกค้างคาวเหรอฮะพวกจีนโดนตราหน้าจากประชาคมโลกแล้วนะและจะโดนโดดเดี่ยวในไม่ช้านะคะแต่ขณะที่ออกมาปัดข่าวเรื่องต้นตอการระบาดเนี่ยนะพวกจีนยังกว้านซื้อข้าวกักตุนนะคะ กักตุนข้าวตอบโต้ที่โดน ราคาน้ำมันแทบกระอักเลือดนะคะจึงเอาคืนด้วยการกว้านซื้อกักตุนข้าวสารมากกว่า250ล้านตันนะคะไอ้รัฐบาลเฮงซวยของไทยเหรอคะก็มัวแต่นับเงินที่กู้มาว่าจะแบ่งกันยังไงให้ลงตัวก็คิดว่า 1.9 ล้านล้านถ้าจะไม่พอหาลู่ทางจะไปกู้ต่อรอโครงการ CPTPP และเลียไข่ 20 เจ้าสัวเพื่อปูทางไปโครงการขายชาติให้ได้ก็น่าสงสารประเทศน่าสงสารคนไทยนะคะมัวแต่กังวลว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรจะมีอะไรกินอนาคตการงานก็มืดมนโดนเคอร์ฟิวปิดทางในการทำมาหากินแถมยังโดนรัฐบาลโจรสัตว์หมามันหลอกล่อขนาดเงินเยียวยา 5,000 ยังได้ไม่ทั่วถึงจนทุกวันนี้นะไอ้รัฐบาลปัญญาอ่อนแม่งวันวันรอคอยแต่จีนเจ้านายเจ้าชีวิตจะมาโปรดพวกมึงถุยไม่เกิน20ปีไอ้สวไอ้พวกรัฐบาลโจร500อุบาทชาติชั่วนี้ตายไปหมดลูกหลานพวกมึงอ่ะก็จะโดนจีนฮุบไปแล้วไม่ว่านะ ประชาชนคะใครมีข้าวอย่าขายนะคะพี่น้องเพราะภายใน2ปีนี้ข้าวจะขาดแคลนอย่างหนักค่ะพวกคุณประชาชนนี่แหละที่จะเดือดร้อนที่สุดทางทวีปยุโรปเขาเริ่มขยับในการเกษตร เกษตรกรรมเพื่อเพียงพอต่อประชากรของเขาเองแล้วนะคะคนไทยต้องพยายามคิดถึงจุดนี้ด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นระบอบสหพันธรัฐปัญหาทุกอย่างจะหมดไปค่ะประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินจริงๆและก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่รักวิทยากรและช่องสหพันธรัฐไทยอีสานตอนล่างมากนะคะสวัสดีค่ะ